เรื่องราวประวัติศาสตร์ชนชาติไทยใหญ่ หรือชาวไต หรือฉาน ชาวไทยใหญ่ หรือที่รู้จักกันในชื่อชาวไตในภาษาของพวกเขา หรือฉานในภาษาพม่า เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะได ที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานหลายพันปี จุดเริ่มต้นและอาณาเขต ถิ่นกำเนิดและชื่อเรียก เชื่อกันว่าชนชาติไทยใหญ่ หรือไทย หรือเมืองไตในภาษาไทยใหญ่ เกิดขึ้นตั้งแต่ราว เก้าสิบหก ปีก่อนคริสตศักราช หรือพศ สี่ร้อยสี่สิบแปด อาณาเขตดั้งเดิม เมืองไทยเคยเป็นดินแดนที่มีเอกราชในการปกครองตนเองมาหลายพันปี อาณาเขตหลักในปัจจุบันคือรัฐฉาน หรือชานสเตทของประเทศเมียนมาหรือพม่า และยังพบการตั้งถิ่นฐานในมณฑลยูนานทางตอนใต้ของจีน แคว้นอัสสัมของอินเดีย ภาคเหนือของลาว และในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของไทย เช่น แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ชื่อเรียกหลากหลาย ไต เป็นชื่อที่พวกเขาเรียกตนเอง แปลว่าคน ไทยใหญ่ เป็นชื่อที่คนไทยภาคกลางใช้เรียกคนไต หรือกลุ่มคนที่อยู่ในลุ่มน้ำสาละวิน ฉาน เป็นชื่อที่ชาวพม่าใช้เรียกพวกเขา ยุคอาณานิคมและการปกครองตนเอง การมีอิทธิพลของอังกฤษในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด อังกฤษได้แผ่อิทธิพลเข้ามาถึงพม่า และพื้นที่ของรัฐฉานได้กลายเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษ โดยอังกฤษยังคงให้เจ้าฟ้าไทยใหญ่ บริหารแว่นแคว้นของตนเองได้ ภายใต้การดูแลของข้าหลวงอังกฤษ การรวมตัวและวันชาติ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผู้นำรัฐฉานได้ร่วมประชุมและมีมติจัดตั้งสภารัฐฉาน เพื่อปกครองรัฐฉานเป็นอิสระ เพราะประชาชนไทยใหญ่ไม่ยอมรับการเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในวันเดียวกันนี้เอง ได้มีการกำหนดเพลงชาติและธงชาติของชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานขึ้น วันชาติไทยใหญ่ หรือ Shan National Day จึงถูกกำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันที่มีความสำคัญยิ่งต่อชาวไทยใหญ่ วัฒนธรรมและวิถีชีวิต วัฒนธรรม ชาวไทยใหญ่มีภาษาและวัฒนธรรมของตนเอง ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า สองพันหนึ่งร้อยสิบ ปี ศาสนา ส่วนใหญ่นับถือและศรัทธาในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างสูง การตั้งถิ่นฐานในไทย ชาวไทยใหญ่จำนวนมากในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดภาคเหนืออื่นๆ เป็นชนพื้นเมืองที่อพยพมาจากเมืองต่างๆ ในรัฐฉานของพม่ามาตั้งแต่ในอดีต ชาวไทยใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความผูกพันทางสายเลือด และวัฒนธรรมกับคนไทย และชนชาติไทยกลุ่มอื่น ๆ ด้วย เรามาต่อกันที่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวไทยใหญ่ นั่นคือยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและการเข้าสู่สหภาพพม่า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันครับ จุดพลิกผัน สนธิสัญญาปางหลง พังลง Agreement พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง อังกฤษเตรียมมอบเอกราชให้กับดินแดนพม่า การรวมชาติ ผู้นำพม่ารวมถึงนายพลอองซาน ได้เจรจากับเจ้าฟ้าของรัฐต่างๆ รวมถึงรัฐฉานเพื่อรวมกันเป็นสหภาพ ข้อตกลงสำคัญ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาปางหลง ซึ่งเป็นหลักการในการก่อตั้งสหภาพพม่า เนื้อหาหลักระบุว่า รัฐฉานพร้อมกับรัฐคชิน และรัฐชิน จะเข้าร่วมกับพม่าเพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษร่วมกัน สิทธิในการแยกตัว เงื่อนไขสำคัญที่สุดคือ สนธิสัญญานี้ให้สิทธิรัฐฉานและรัฐกยาสามารถแยกตัวออกเป็นอิสระจากสหภาพพม่าได้ หลังจากได้รับเอกราชแล้ว สิบ ปี ยุคหลังเอกราช พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา และจุดแตกหัก อังกฤษมอบอิสรภาพคืนแก่พม่าในวันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพม่าแท้กับรัฐฉานกลับไม่ราบรื่น ความพยายามควบคุมอำนาจ รัฐบาลพม่าพยายามคุมอำนาจเหนือรัฐฉานมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งขัดแย้งกับหลักการของสหภาพ การก่อกำเนิดกองกำลังกู้ชาติ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น และการที่รัฐบาลพม่าเริ่มลุกล้ำอำนาจการปกครองตนเองของเจ้าฟ้าไทยใหญ่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มต่อต้าน พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ใกล้ครบกำหนด สิบ ปีตามสัญญาปางหลง ได้มีการก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธกลุ่มแรกที่สำคัญคือหนุ่มศึกหารนำโดยเจ้าน้อยซอยันตะ เพื่อต่อสู้ขับไล่ทหารพม่า ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ Shan State Army ในปัจจุบัน รัฐประหารพศ สองพันห้าร้อยห้า และการสิ้นสุดของยุคเจ้าฟ้า จุดจบของสหภาพในเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า ฝ่ายรัฐฉานพยายามเรียกร้องสิทธิ์ให้เท่าเทียมกับพม่าในสหภาพ และเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ก่อนที่รัฐฉานจะใช้สิทธิ์แยกตัวตามที่กำหนดไว้ นายพลเนวินก่อรัฐประหารในวันที่ สอง มีนาคม พศ สองพัน พันห้าร้อยห้า นายพลเนวินได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจในพม่า และล้มเลิกระบบสหภาพ การยกเลิกระบบเจ้าฟ้า รัฐบาลทหารพม่าได้ทำลายระบบการปกครองโดยเจ้าฟ้า และรวมอำนาจการปกครองเข้าสู่ส่วนกลางอย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลให้บรรดาเจ้าฟ้าไทยใหญ่ต้องยุติบทบาทการปกครองลง การปราบปราม หลังจากรัฐประหาร รัฐบาลทหารพม่าได้ประกาศใช้นโยบายปราบปรามผู้ต่อต้านรัฐบาลและชนกลุ่มน้อยอย่างรุนแรงทำให้ชาวไทยใหญ่จำนวนมาก ตัดสินใจอพยพออกจากรัฐฉาน สายสัมพันธ์กับสยามหรือไทย เป็นที่น่าสนใจว่าแม้จะถูกแบ่งแยกด้วยการเมืองในยุคปัจจุบัน แต่สายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ระหว่างไทยใหญ่กับไทยนั้น แนบแน่น ความผูกพันทางเชื้อชาติ ชาวไทยใหญ่ถือว่าคนไทยเป็นเมืองพี่เมืองน้อง ความศรัทธาในสมเด็จพระนเรศวรมวัตรทหารไทยใหญ่จำนวนมาก ให้ความเคารพนับถือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างยิ่ง เนื่องจากมีประวัติศาสตร์ร่วมกันว่า พระองค์กับเจ้าคำก้ายน้อย หรือเจ้าฟ้าไทยใหญ่ เป็นสหายร่วมรบที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การต่อสู้กับอำนาจพม่าในอดีต นี่คือภาพรวมของประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ ในยุคสมัยใหม่ ที่นำมาซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันในรัฐฉานครับ
ครับ เรื่องราวของชาวไทยใหญ่ ไม่ได้จบลงที่การเสียเอกราช และการถูกยกเลิกระบบเจ้าฟ้า แต่ได้เข้าสู่บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการต่อสู้เพื่อกำหนดชะตากรรมของตนเอง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน ยุคสงครามกู้ชาติและความขัดแย้ง พศ สองพันห้าร้อยห้า ถึงปัจจุบัน หลังรัฐประหารปี พศ สองพันห้าร้อยห้า ที่ล้มล้างอำนาจเจ้าฟ้า การต่อสู้ของชาวไทยใหญ่ ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการต่อสู้ด้วยอาวุธ เพื่อเรียกร้องเอกราช และการปกครองตนเอง หนึ่ง กองกำลังติดอาวุธไทยใหญ่ Shan State Army เอส เอส เอ กองกำลังกู้ชาติได้พัฒนาและแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มหลักๆ ดังนี้ กองทัพรัฐฉานใต้ เอส เอส เอ อาร์ ซี เอส เอส ซึ่งมีฐานที่มั่นหลักอยู่ทางใต้ของรัฐฉาน เช่น ดอยไต่แล้งตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย กลุ่มนี้มักจะเน้นการเจรจาทางการเมืองตามข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ เอ็น ซี เอ กองทัพรัฐฉานเหนือ เอส เอส เอ เอส เอส พี พี เป็นอีกกลุ่มกองกำลังไทยใหญ่ที่มีฐานที่มั่นอยู่ทางเหนือของรัฐฉาน มักจะมีความร่วมมือกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ในภาคเหนือของเมียนมา ความน่าเศร้าก็คือ บางครั้งกองกำลังไทยใหญ่ด้วยกันเองก็มีความขัดแย้งและสู้รบกันเอง อันเนื่องมาจากความแตกต่างทางยุทธศาสตร์ และพื้นที่อิทธิพล ซึ่งทำให้ประชาชนไทยใหญ่ต้องเผชิญกับความลำบาก สอง สงครามในรัฐฉานตอนเหนือ การรุกคืบของกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ โดยเฉพาะหลังรัฐประหารในพม่า ปีพศ สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ สถานการณ์ในรัฐฉานกลับยิ่งทวีความซับซ้อนและรุนแรงขึ้น ปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด และกลุ่มพันธมิตร กลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ที่อยู่ในรัฐฉาน เช่น กองทัพปลดปล่อยอย่างแห่งชาติตะอาง ตะลอง และกองทัพโกกาง ได้รวมกลุ่มกันเปิดปฏิบัติการขนาดใหญ่ เพื่อโจมตีกองทัพพม่า และยึดครองพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉาน โดยเฉพาะเมืองสำคัญตามแนวชายแดนจีน การควบคุมเส้นทางเศรษฐกิจ การสู้รบในรัฐฉานตอนเหนือ เกี่ยวข้องกับการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ และเส้นทางการค้าชายแดนจีนเมียนมา รวมทั้งการต่อสู้กับแก๊งจีนเทาที่ใช้พื้นที่ตามแนวชายแดนในการทำธุรกิจผิดกฎหมาย เช่น คอลเซ็นเตอร์ ผลกระทบต่อไทยใหญ่ การสู้รบของกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ในพื้นที่ของรัฐฉาน ส่งผลให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ และชาวไทยใหญ่ต้องเผชิญกับภาวะสงครามและการกดดันทั้งจากกองทัพพม่า และกองกำลังติดอาวุธอื่น ๆ บทสรุปของสถานการณ์ปัจจุบัน ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ รัฐฉานยังคงเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งภายในพม่าที่เก่าแก่และซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การแทรกแซงจากต่างชาติ มหาอำนาจอย่างจีนมีบทบาทสำคัญในการกดดันและไกล่เกลี่ยในความขัดแย้งทางตอนเหนือของรัฐฉาน เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตน ชะตากรรมของประชาชน ประชาชนชาวไทยใหญ่ในรัฐฉาน ยังคงต้องเผชิญกับความไม่มั่นคง ความรุนแรง การถูกบังคับอพยพ และการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน การต่อสู้ของชาวไทยใหญ่ปัจจุบันจึงเป็นการต่อสู้ที่ซับซ้อน ไม่ใช่แค่การเรียกร้องเอกราชจากพม่า แต่เป็นการต่อสู้เพื่อการอยู่รอด ทางอัตลักษณ์และดินแดน ท่ามกลางสมรภูมิของกลุ่มติดอาวุธหลากหลายกลุ่ม
เพื่อให้เรื่องราวของชาวไทยใหญ่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราจะมาปิดท้ายด้วยการเจาะลึกที่ แก่นของอัตลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณีและความเชื่อ ที่พวกเขายังคงสืบทอดกันมาอย่างเข้มแข็ง แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ความไม่สงบ มรดกทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวไทยใหญ่ หนึ่ง ศาสนาและความเชื่อ ชาวไทยใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง โดยมีคำกล่าวในอดีตที่ว่า อย่ากินอย่างม่าน อย่าตาน อย่างไทย ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของการทำบุญทำทานในสังคมไทยใหญ่ ปอยส่างลอง ประเพณีบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากที่สุดของไทยใหญ่ ปอย แปลว่าพิธี ส่างลองแปลว่าหนุ่มน้อยที่จะบวชเป็นสามเณร พิธีนี้ถือเป็นพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ โดยเด็กชายจะได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามด้วยเครื่องประดับมีค่า คล้ายการเป็นลูกแก้ว หรือหน่อเนื้อพระพุทธเจ้าก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ การนับถือผีและเทพ นอกจากพุทธศาสนาแล้ว ชาวไทยใหญ่ยังมีความเชื่อดั้งเดิม เช่น การนับถือผีบรรพบุรุษ ใจบ้าน สถานที่มงคลศูนย์กลางชุมชน
ความเชื่อเรื่องการสัก ในอดีตชายไทยใหญ่ทุกคนต้องสักหมึกตามร่างกาย เรียกว่าการสาลาย ซึ่งเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ทำให้เกิดความห้าวหาญและอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะในช่วงภาวะสงคราม การสักถือเป็นเครื่องหมายของความเป็นชายชาตรีที่แท้จริง สอง ภาษาและวรรณกรรม ภาษาไทยใหญ่หรือภาษาไต เป็นภาษาในตระกูลไทยกระได มีระบบตัวอักษรเป็นของตนเอง มีความใกล้เคียงกับภาษาล้านนาและภาษาในกลุ่มไทยอื่นๆ ภาษาไทยใหญ่ยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาอัตลักษณ์ของชนชาติ สาม ประเพณีและเทศกาลสำคัญ ประเพณีเข้าหว่าออกหว่า หรือเข้าพรรษาออกพรรษา มีการทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และการทำขนมพื้นบ้าน เช่น ข้าวซอย ข้าวแอป คล้ายห่อหมก รำโต หรือรำกิงกะลา การแสดงพื้นบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะรำนก หรือนกกิงกะลา และรำโต สัตว์ในเทพนิยายคล้ายสิงโต ชาวไทยใหญ่เชื่อว่าผู้ใดได้พบเห็นการรำนี้จะประสบแต่ความโชคดีมีชัย และมักมีวงกลองมองเสริงบรรเลงร่วมด้วย สี่ การแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ การแต่งกายของชาวไทยใหญ่มีลักษณะเฉพาะตัว และได้รับอิทธิพลบางส่วนจากพม่า เนื่องจากความใกล้ชิดทางประวัติศาสตร์
เพศ ลักษณะการแต่งกายหลัก สตรีไทยใหญ่ เสื้อ เสื้อแขนยาว คอกลมหรือคอป้าย ตัวสั้นเอวลอย เรียกว่าเสื้อปัด ผ้าซิ่น นุ่งผ้าซิ่นยาว มีการต่อหัวซิ่นด้วยผ้าสีดำ ศีรษะ นิยมโพกผ้าด้วยผ้าสีสดใส หรือสีอ่อน พับเป็นเอกลักษณ์ บุรุษไทยใหญ่ เสื้อ เสื้อแขนยาวผ่าหน้า คอกลม มีกระดุมขอดที่ทำจากผ้าขมวดเป็นปม คล้ายกระดุมจีน กางเกง นุ่งกางเกงขายาวทรงหลวม เรียกโกนหงยง ศีรษะ นิยมโพกผ้าสีอ่อน เช่น สีขาว ชมพู หรือเหลือง นี่คือภาพรวมของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชนชาติไทยใหญ่ ที่ยังคงยืนหยัดอยู่ในภูมิภาคนี้ แม้จะต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยาวนานก็ตาม แน่นอนครับ เพื่อเติมเต็มเรื่องราวของชาวไทยใหญ่ให้สมบูรณ์ เราจะมาดูชีวิตความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมการกินที่โดดเด่นของพวกเขา รวมถึงสถานการณ์การอพยพมายังประเทศไทยในปัจจุบัน รสชาติแห่งไทยใหญ่ อาหารและวิถีชีวิต อาหารไทยใหญ่เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และความอุดมสมบูรณ์ของรัฐฉาน โดยมีรสชาติที่กลมกล่อม และใช้พืชพันธุ์ท้องถิ่นเป็นหลัก หนึ่ง เมนูอาหารไทยใหญ่ที่โดดเด่น
ข้าวส้ม หรือข้าวส้ม เป็นอาหารหลักที่โด่งดังที่สุด ทำจากข้าวสวยหุงกับขมิ้นจนเป็นสีเหลือง แล้วนำมาคลุกกับน้ำปรุงรส มีรสเค็มและเปรี้ยวเล็กน้อย มีเอกลักษณ์คือการใส่ ถั่วเน่าแผ่น หรือถั่วเหลืองหมัก และมักโรยด้วยกระเทียมเจียว ถั่วลิสง และอาจกินคู่กับน้ำพริกผักหรือหมูทอด ข้าวซอย หรือข้าวซอย เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีลักษณะคล้ายเส้นใหญ่แต่บางกว่า โดยปกติจะกินกับน้ำซุปกระดูกหมู ไม่ใช่ข้าวซอยกะทิแบบล้านนา หรือนำมาปรุงแบบแห้งกับถั่วลิสง และน้ำปรุงรส ถือเป็นเมนูที่นิยมมาก ถั่วพูซิ่ง เป็นการนำเต้าหู้เหลือง หรือทำจากถั่วเหลืองมาปรุงรส มักจะนำเต้าหู้ไปทอด หรือนำมาคลุกกับน้ำพริกหรือน้ำปรุงรสที่มีรสเปรี้ยว เผ็ด และเค็ม ถือเป็นอาหารว่างยอดนิยม แกงฮังเลไทยใหญ่ หรือแกงคังเล แม้ชื่อจะคล้ายแกงฮังเลล้านนา แต่สูตรไทยใหญ่ดั้งเดิมจะไม่ใส่กะทิ จะเน้นรสชาติจากเครื่องแกง ขิง กระเทียม ถั่วเน่า และมีรสเปรี้ยวนำเล็กน้อย ยำใบเมี่ยง หรือยำใบหน่ง เป็นการนำยอดอ่อนของใบชาที่ผ่านการหมัก หรือปรุงรสแล้ว มายำรวมกับเครื่องเคียงหลากหลาย เช่น ถั่ว พริก กระเทียม มะเขือเทศ ถือเป็นวัฒนธรรมการกินใบชาที่สำคัญ สอง ดนตรีและเสียงกลอง กลองมองเซิง เป็นเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ เสียงของกลองมองเซิงจะพบได้ในพิธีมงคลและเทศกาลสำคัญต่างๆ รวมถึงการรำโต กลองยาว หรือไฮกองก้นยาว นิยมตีในงานบุญและเทศกาลต่างๆ ลิสไทย ชีวิตของมนุษย์ยุคสมัยเผ่า ออกมาเป็นบ้านหลังที่สอง เนื่องจากปัญหาความไม่สงบทางการเมืองและสงครามที่ยืดเยื้อในรัฐฉาน ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมา ทำให้ชาวไทยใหญ่จำนวนมาก ตัดสินใจอพยพมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่อพยพหลัก แม่ฮ่องสอน ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยใหญ่เป็นชนพื้นเมือง และมีวัฒนธรรมไทยใหญ่ที่เข้มแข็งที่สุดแห่งหนึ่งในไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ บ้านปางหมู บ้านเมืองปอน ซึ่งยังคงอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมไว้อย่างชัดเจน เชียงใหม่ เชียงราย อำเภอแม่สาย แม่สอด กลายเป็นศูนย์กลางแรงงานและเศรษฐกิจที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่หนาแน่น กรุงเทพมหานคร ย่านสาธุประดิษฐ์ เคยเป็นศูนย์รวมสำคัญของชาวไทยใหญ่ในมหาหลวง โดยมีศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดใหม่สาธุประดิษฐ์ เป็นศูนย์กลางจิตใจ ในการจัดงานบุญประเพณีสำคัญ สาเหตุการอพยพปัจจุบัน หนีภัยสงครามและความรุนแรง การสู้รบระหว่างกองทัพมหาพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ รวมถึงการสู้รบของกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในรัฐฉาน ทำให้ประชาชนต้องหนีภัยเข้ามายังชายแดนไทยอย่างต่อเนื่อง แสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจ การอพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อส่งรายได้กลับไปช่วยเหลือครอบครัวที่อยู่ในรัฐฉาน ความต้องการรวมตัวกับไทยในอดีต มีกระแสความรู้สึกของชาวไทยใหญ่บางส่วน ที่ต้องการรวมตัวเข้ากับประเทศไทย เนื่องจากความใกล้ชิดทางด้านภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม แต่ในทางปฏิบัติ การแยกดินแดนและการรวมชาติเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างยิ่ง การดำรงชีวิตของชาวไทยใหญ่ในประเทศไทย จึงเป็นภาพสะท้อนของการต่อสู้เพื่อรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และภาษา ควบคู่ไปกับการแสวงหาความมั่นคง และชีวิตที่ดีขึ้นในฐานะผู้อพยพและแรงงานข้ามชาติ เราได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ไทยใหญ่ ตั้งแต่ยุคเจ้าฟ้า สู่ยุคสงคราม และจบลงด้วยวัฒนธรรมและสถานการณ์ปัจจุบันแล้วครับ
นับเป็นการปิดฉากเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบมากครับ ผมจะขอเล่าถึงบทบาทของวีรบุรุษที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อรัฐฉาน และสรุปแก่นเรื่องราวทั้งหมดของชาวไทยใหญ่ให้คุณทราบ วีรบุรุษแห่งการต่อสู้ จากอดีตสู่ปัจจุบัน เรื่องราวของชาวไทยใหญ่กับการต่อสู้เพื่อเอกราชและความเป็นอยู่ที่ดีนั้น ไม่อาจแยกออกจากบทบาทของผู้นำที่เสียสละได้เลย หนึ่ง. เจ้าคำก่ายน้อย ยุคฟื้นฟูอาณาจักรไทย เจ้าคำก่ายน้อยคือผู้นำไทยใหญ่ในอดีต ที่มีบทบาทสำคัญในการรวมกำลังกับฝ่ายอยุธยา เพื่อต่อต้านอำนาจของพม่าในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ราวพศ สองพันหนึ่งร้อย การผนึกกำลัง เจ้าคำก่ายน้อยเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีการประสานงานกับเจ้าฟ้าไทยใหญ่หลายเมือง เพื่อจัดตั้งอาณาจักรไทยขึ้นใหม่ การเสียสละ ในช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปช่วยเจ้าคำก่ายน้อยทำศึกกับพม่าและจีนที่เมืองหางหลวงในรัฐฉาน แต่พระนเรศวรทรงสวรรคตเสียก่อน เจ้าคำก่ายน้อยยังคงสู้รบต่อไปลำพัง และสิ้นพระชนม์กลางสนามรบที่เมืองแสนหวีในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ความมุ่งมั่นของพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวไทย สอง. พลเอกยอดศึก ยุคกอบกู้รัฐฉาน ในยุคปัจจุบันพลเอกยอดศึก อายุ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ปี ถือเป็นผู้นำคนสำคัญคนหนึ่งของกระบวนการกอบกู้รัฐฉาน บทบาททางทหารและการเมือง ท่านเป็นประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และเป็นหัวหน้ากองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ หรือ เอส เอส เอ เอส ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ต่อสู้เพื่อสิทธิในการปกครองตนเองของชาวไทยใหญ่ นักเจรจาสันติภาพ แม้จะอยู่ในฐานะผู้นำกองกำลัง ท่านมีบทบาทสำคัญในการนำกลุ่มชาติพันธุ์เข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพ โดยเฉพาะการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ หรือ เอ็น ซี เอ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม้ว่ากระบวนการนี้จะยังไม่นำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนก็ตาม ศูนย์กลางการต่อสู้ ในอดีตท่านได้นำกำลังพลไปตั้งมั่นอยู่ที่ดอยไตรแรง บริเวณชายแดนไทยเมียนมา ติดกับแม่ฮ่องสอน เพื่อสานต่ออุดมการณ์กู้ชาติหลังจากที่ขุนสา หรืออดีตผู้นำที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่ง ได้สวามิภักดิ์ต่อรัฐบาลพม่าแล้ว บทสรุป ชนชาติไทยใหญ่ ผู้ไม่เคยยอมจำนน เรื่องราวของชาวไทยใหญ่ คือตำนานแห่งการต่อสู้ที่ยาวนานนับพันปี เพื่อดำรงอยู่และรักษาเสรีภาพทางวัฒนธรรม แก่นเรื่องสาระสำคัญ รากเหง้าที่ยิ่งใหญ่ ชาวไทยใหญ่คือชนชาติไทยกลุ่มใหญ่ ที่มีประวัติศาสตร์อาณาจักรและระบบเจ้าฟ้าอันรุ่งเรือง ในดินแดนรัฐฉาน ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อจีน อินเดียและสุวรรณภูมิ บาดแผลแห่งสงคราม การล่มสลายของระบบเจ้าฟ้า และการผนวกเข้ากับสหภาพพม่า หลังได้รับเอกราชในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้นำไปสู่สงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อกว่า หกสิบ ปี ชาวไทยใหญ่ต้องเผชิญกับการปราบปรามทางทหาร และการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างหนักหน่วง เสาหลักทางวัฒนธรรม แม้ต้องเผชิญความรุนแรง วัฒนธรรมไทยใหญ่ยังคงแข็งแกร่งด้วยพระพุทธศาสนาเป็นแกนหลัก เช่น ประเพณีปอยส่างลอง และมีอัตลักษณ์เด่นชัดทั้งในด้านลังภาษา การแต่งกาย และอาหารพื้นบ้านที่กลมกล่อม การอพยพและอนาคต ความไม่สงบผลักดันให้ชาวไทยใหญ่อพยพเข้าสู่ประเทศไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะในภาคเหนือ เพื่อแสวงหาความมั่นคงและโอกาสทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันพวกเขายังคงต้องต่อสู้เพื่อสิทธิและความเท่าเทียม ในฐานะแรงงานและผู้อพยพ ขณะที่ผู้นำของพวกเขาก็ยังคงพยายามเดินหน้ากระบวนการสันติภาพ เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของรัฐฉานให้กลับคืนมา เรื่องราวของชาวไทยใหญ่จึงเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงคุณค่าของเสรีภาพ และพลังแห่งความผูกพันทางชาติพันธุ์ ที่ช่วยให้พวกเขาอยู่รอด และส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่ามาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของชนชาติไทยใหญ่จบลงแล้วครับ หากคุณสนใจหัวข้อที่เกี่ยวข้อง หรือต้องการให้ผมช่วยหาข้อมูลเชิงลึกด้านไหนอีกไหมครับ เช่น สถานการณ์ล่าสุดของสงครามในรัฐฉาน หรือบทบาทของสตรีไทยใหญ่ในการต่อสู้เพื่อชาติพันธุ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ